หลวงตาเนี่ยตัดสินใจถ้าหลวงตาอยากไปเรียนนักธรรมเรียนปริยัติเนี่ยไม่ต้องมาบอกหรอก ฮะหลวงตาก็จะไปเรียนตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ นะ ทำไมกูจะเรียนไม่ได้กูเรียนเก่งจะตายไปตั้งแต่เด็ก ฮะ ตั้งแต่ปหนึ่งถึงปสี่เนี่ยโอ้ยสอบได้ที่หนึ่งตลอดเลยหลวงตาเนี่ยทำไมอยากไปเรียนได้ เรียนนักธรรมตรีนักธรรมตรีโทเอกเนี่ยเนาะไปเรียนนั่นไปเรียนนี่ทำไมจะเรียนไม่ได้ถ้าจะเรียนมันแต่ไม่ชอบ มามาไม่ชอบเลยจบปริญญาตรีปริญญาเอกก็ไม่ชอบ นะ วุฒิการศึกษาไม่ได้บ่งบอกถึงความสำเร็จของชีวิตหรอก ความรู้ไม่ได้บ่งบอกของความเป็นคนดีหรือไม่ดีหรอก นะ ชาติกำเนิดก็ไม่ได้บ่งชี้ว่า คนนั้นดีคนนี้ชั่วหรอกการกระทำของเราต่างหากที่บ่งบอกตัวเราเอง ความประพฤติของเราเองเนี่ยนะบ่งบอกว่าเราดีหรือเราชั่ว นะ ทุกวันนี้ สมการของความดีไม่รู้อยู่ตรงไหน นะ จริงไหมท่านผู้มีเกียรติ จริงไหมล่ะ เออท่านผู้มีเกียรติเอออย่างเงี้ยเห็นไหม เห็นไหมผู้มีเกียรติเนาะเออ สสสูญเสีย ตอนนี้สสเนี่ยไม่ใช่มันไม่ได้เป็นธรรมดานะเป็นงูเห่าก็มีเห็นไหมเออเออกลายเป็นงูเห่างูจงอางไป อ่าเมื่อก่อนเขาหัวประมูลอย่างนี้ตอนนี้มีหัวสวด้วยทุกวันนี้สารพัดสารเพ เนาะของคนเราเนี่ยมันมีเกียรติตรงไหนก็ไม่รู้เนาะเออแต่เรียกตนว่าเป็นผู้มีเกียรติ ผู้มีเกียรติต้องมีศีลมีคุณธรรมดิเนาะนี่สมการมันเปลี่ยนไปแล้วทุกวันนี้ นะ เออเนาะเออ สมการมันเปลี่ยนไปใจคนขาดศีลขาดธรรม นะ จริง อ่ะ พระมาบวชนี่ก็เอาแล้วปกปิดซ่อนเร้นความชั่วนะ อะ โดยไม่ละอายแก่ใจเลยไม่มีหรอกหิริโอตตัปปะไม่มีนะ เห็นไหม อ่า แล้วก็เรียกว่าอยากทำดีเพื่อประชาชนเพื่อคนอื่นว่าไปโน่น นะ อ่านี่นี่นี่มันมีแต่คำโกหกหลอกลวงนะเห็นไหม อ่าจริงไหม เออ นะ ทุกวันนี้พูดคำหนึ่งก็โกหกอ่ะเออ โกหกยังไงอ่ะ มันบอกตรงแต่ชื่อมันอะไรนอกนั้นโกหกหมด ผมนายโน่นนายเนี่ยนะชื่อจริงมันบอกเราตรงอยู่แต่นอกนั้น โกหกทั้งหมดละ อ่ะ อ่าพอไปอ่านประวัติตอนตายเห็นไหม อ่านประวัติเนี่ยโอ้ไม่มีความชั่วเลยแต่ละคนเนี่ย ฮะ อ่านประวัติความดีเหมือนเขาว่านั่นแหละทุกวันนี้ การเผาศพเนี่ยไม่ได้ใช้เวลานานหรอกเพราะอ่านประวัติความดีมีนิดหน่อย ถ้าอ่านประวัติความชั่วในสามวันจะได้เผาเปล่าไม่รู้ อ่ะ อ่า บางคนเนี่ย เมียแท้ๆอ่ะ ยังสงสัยเลยเพราะว่าโฆษกอ่านอ่านประวัติคนตายผัวแกตาย โอ้โหดีเพื่อครอบครัวอย่างนั้นอย่างนี้เป็นคนดีนะเออเมียจนสงสัยบอกลูกไอ้น้อยมึงไปเปิดโลงดูให้พ่อมึงเปล่าวะ ที่เขาอ่านเนี่ยพ่อมึงไม่มีสักข้อเลยนะวังฮะ อะ เห็นไหม เออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ มันมีแต่คำยกย่องสรรเสริญกันในทางที่ไม่ไม่จริงนะ หลวงตาเคยพูด คำเยินยอคำยกย่องที่ไม่เป็นความจริงนั่นแหละคือคำที่ด่าที่แสบที่สุด จำไว้ถ้าคนมีความละอายแก่ใจพึงสำเนียกสังวร นำเอาศีลเอาธรรมนะนะนี่เป็นตัววัดของความดี ของคำว่าดี เนาะ เออ อะ จำไว้ พระดีคนดีนะ อะอยู่ที่ไหนมันก็ดีเนาะ เออถ้ามันดีแต่ปากอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อนไปทำงานที่ไหนก็เดือดร้อน นะเข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมด นี่นี่มันจะทำลายล้างองค์กรก็กิเลสตัณหาเนี่ย เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นเนาะ ที่พูดมาเนี่ยใครจะเป็นยังไงเลือกเอา หลวงตาพูดตลอด ยุคนี้สมัยนี้ไม่ใช่คน ดีลดลงคนชั่วเพิ่มขึ้นหรอก สมัยนี้ จำไว้นะ ไม่ใช่คนดีลดลงคนชั่วเพิ่มขึ้นสมัยนี้มันไม่รู้จักแยกแยะแม้แต่ความดีความชั่วเลยตอนนี้ มั่วไปหมด นะ เออ จำไว้ โอ้ยแล้วจะอยู่กันยังไงเนาะอ้าวตามสบายจะเป็นยังไงก็ตามสบายอยากได้สิ่งไหนก็ทำเอาเองสร้างเอาเองเนาะแต่พวกเราชาวบ่อน้ำพระอินทร์เนาะจะนำเอาธรรมะเนาะอันเลิศอันประเสริฐคำสอนอันประเสริฐนี้ นะ มาฝึกฝนตัวเองให้พ้นออกจากความวุ่นวายในใจเสีย นะจะไม่นิ่งนอนใจในกิเลสมารกิเลสมารในใจตนเนาะจะทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกนี้เนาะอ่าไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดีชาตินี้ลองมันสักชาติสินะชาติหน้าคอยสู้กันใหม่ถ้ายังไม่หมดเนาะเราจะไม่ย่อท้อต่อกิเลสมารเนาะอ่าวันนี้ก็สมควรแก่เวลาสาธุการ